ก็สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจช่อง YouTube นะครับ One Takraw ทุกๆท่านนะ แอดมินโอครับ นี่คือครั้งแรกที่ แอดมินได้มีโอกาสนะครับ มา ไลฟ์สดผ่านทางช่อง YouTube นะครับ สำหรับแฟนๆที่เข้ามากดติดตามนะครับดูความคืบหน้าดูคลิปนะครับดูไฮไลท์ดูแมตช์สำคัญสำคัญที่ทางแอดมินโอได้ลงผ่านช่อง YouTube นะครับ ท่านสามารถรับชมไลฟ์สดนะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางช่องทาง Facebook Page นะครับ ชื่อช่องเพจนะฮะเหมือนกับชื่อช่อง YouTube เลยครับ เข้าไปที่ Facebook Page นะครับ พิมพ์คำว่า วัน เว้นวรรคตะกร้อครับ ก็กดภาษาอังกฤษเหมือนกันเลยฮะ ก็คือ O ใหญ่ N เล็ก E เล็ก อ่าอันเว้นวรรคนะฮะ แล้วก็ตัว T ใหญ่ตัว A เล็ก K เล็กตัว R เล็ก ตัว A เล็ก แล้วก็ W ตัวเล็กครับ One Takraw นะครับ นี่นั่นคือเพจที่แอดมินใช้ไลฟ์สดนะครับ ทางอ่า Facebook เพจเป็นหลักนะฮะ อย่างไฟล่าสุดครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ เรามี แมตช์สัญจรนะครับ ในการจัดการแข่งขันตะกร้อในเวทภูธรเดินสายนะครับ ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นณสนาม One Takraw อำเภอเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะฮะซึ่งในวันนั้นครับคู่นำรายการนะฮะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าต้นฟุกสารคามกับเจ้าเปรมปีบ้านไผ่ซึ่งไฮไลท์สำคัญสำคัญอยู่ที่ครับ แฟนๆ จ้องตาจับขอบสนามนะครับว่าต้นฟุกสารคามมาภาคนี้หลังจากที่ห่างหายไปนาน ต้นฟุกสารคาม จะฟิตจะพร้อมมากแค่ไหน วันเสาร์ที่ผ่านมาต้นฟุกสารคามแสดงความสามารถให้แฟนๆที่อยู่ติดขอบสนามและก็ทางโซเชียลทางไลฟ์สดผ่านผ่านทางเพจ One Takraw ไปแล้วนะครับว่าต้นฟุกสารคามมาเที่ยวนี้ ก็ยังมีเขี้ยวเล็บอยู่นะครับน้องยัง มาในสภาพที่ร่างกายมีความฟิตความพร้อมแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่แอดมินได้สัมภาษณ์นะครับ สัปดาห์หน้านี้ครับไอ้สัปดาห์นี้นะขออภัยครับในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ฮะ แฟนๆที่ติดตามข่าวสารนะฮะของเพจ One Takraw นะครับก็จะทราบดีครับว่าคู่เอกคู่นำรายการสำหรับเสาร์นี้ครับ จะเป็นการโคจรมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในสนามกลางนะครับระหว่างพี่สมยงนาโพกับ พี่เอ็มนะครับมาพบกับพี่เอ็กใต้กับน้องจูนนะฮะในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรล่างข้ามฟรีนะครับซึ่งคู่นี้ครับพี่สมยงและข้ามฟรีกับพี่เอ็กใต้เนี่ยพบกันล่าสุดนะครับเมื่อช่วงต้นเดือน มิถุนายนที่ผ่านมาครับที่สนามหนองบัวอะคาเดมี่ของโค้ชโอ๊ตเรวัตปอชมพูครับซึ่งแมตช์นั้นครับ พี่สมยงนาโพพลาดท่าแพ้นะครับต้องใช้คำว่า แพ้ไปแบบ น่าเสียดายครับให้แก่พี่เอกใต้ครับ แมตช์นี้ครับ แอดมินประสานงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ทำการตกลง เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่จะมาทำการแข่งขันรีแมตช์อีกครั้งหนึ่งครับขอเชิญชวน ขอเชิญชวนแฟนๆนะครับที่มีใจรักกีฬาตะกร้อสายเถื่อนตะกร้อเดินสายครับ ติดตามนะครับทางเพจ One Takraw นะครับเข้าไปชมทางเพจ One Takraw นะครับและอาจจะมีไลฟ์สดทางช่อง YouTube ช่องนี้เช่นเดียวกันครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทั้งสองช่องนะฮะ ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้แอดมินมานำข่าวสารให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมทางช่อง YouTube ครับซึ่งตอนนี้ก็มีแฟนเพจเข้ามาติดตาม หนึ่งพัน น่าจะรวมๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าท่านนะครับก็ต้องขอบขอบพระคุณจริงๆฮะแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆการกดไลค์ครับแล้วก็การเข้ามาดูในช่อง YouTube ช่องใหม่ของช่อง One Takraw ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนี้ครับเราครับมีแมตช์ให้ชมครับเป็นแมตช์สัญจรภูธรเดินสายครับแล้วก็ในแมตช์ถัดไปครับเป็นรายการประจำสนาม One Takraw ครับซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมครับ แน่นอนครับ ดุเดือดแน่นอนเตะยันสว่างเช่นเดิมครับ อย่าลืมนะครับฝากเข้าไปกดติดตามทางเพจ One Takraw รวมถึงช่อง YouTube One Takraw ช่องนี้ที่กำลังไลฟ์สดอยู่นี้ด้วยนะครับเป็นช่องเดียวกันกับทางเพจ One Takraw นะครับ และแอดมินจะนำภาพนำคลิปนำการไลฟ์สดมาสู่สายตาแฟนเพจ ทางช่อง YouTube ให้ชมแน่นอนครับคลิปนี้กลับขอบพระคุณครับ ขอให้แฟนๆกดติดตามทั้งสองช่องทางทั้งเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ